อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะมื้อนี้ประโยก็พาท่านผู้ชมเนาะจะมาที่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเนาะจะจะพาท่านผู้ชมเนาะมาชมความงามของวิหารหลวงพ่อคูณจ้ะวิหารช้างหลวงพ่อคูณเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะจ้ะก็มี นักท่องเที่ยวมาหลายเนาะจ้ะท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวมาเยอะเนาะเป็นชาวต่างชาติก็มีเนาะจ้ะแต่ว่าขึ้นไปข้างบนเนาะจะขึ้นไปเข้าไปที่วิหารช้าง แล้วนะจ๊ะท่านผู้ชม เดี๋ยวประโยก็จะพาท่านผู้ชมมาจะเข้าไปดูความงามของ วิหารช้างหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะจ๊ะซึ่ง อยู่ที่วัดบ้านไร่เนาะจ๊ะอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเนาะจ๊ะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวประโยจะพาท่านผู้ชมเนาะเข้าไปที่วิหารช้างกันจ้า
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิหารเทพวิทยาคมวัดบ้านไร่
เดี๋ยวประโยก็จะพาท่านผู้ชมนะจะเข้าไปในช้างนะจ๊ะท่านผู้ชม วิหารช้างนะจ๊ะวิหารช้างของหลวงพ่อคูณเนาะที่วัดบ้านไร่เนาะจ๊ะท่านผู้ชมที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะพาท่านผู้ชมเข้าไปในท้องช้างจ้ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เข้ามาเนาะจ๊ะที่ในวิหารของ หลวงพ่อคูณแล้วนะจ๊ะวิหารช้างของหลวงพ่อคูณแล้วเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะจ๊ะขึ้นไป ชั้น สองชั้นสามชั้นสี่นะจ๊ะท่านผู้ชมก็จะมีทั้งหมด สี่ชั้นนะจ๊ะตอนนี้ประโยก็พาท่านผู้ชมอยู่ที่ ชั้นหนึ่งนะจ๊ะท่านผู้ชม ประโยพาท่านผู้ชมอยู่ที่ชั้นหนึ่งเนาะเดี๋ยวประโยจะพาขึ้นไปชั้น สองชั้นสามชั้นสี่จ้ะอันนี้จะเป็นชั้นหนึ่งชั้นแรกเนาะจ๊ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะจะขึ้นไป ข้างบนนะจ๊ะท่านผู้ชมขึ้นไปชั้นบนนะจ๊ะชั้นสองเนาะ ดู สองข้างทางนะจ๊ะ ระหว่างทางเดินเนาะสองข้างทางที่จะขึ้นไปชั้นสองชั้นสามชั้นสี่เนาะก็จะเป็นภาพประติมากรรมเนาะข้างทาง สวยๆจ้ะท่านผู้ชม เข้ามาบรรยากาศบ่ร้อนจ้ะบรรยากาศเย็นมากจ้ะท่านผู้ชมบรรยากาศเย็นจ้ะ อ่ะตอนนี้ก็มาอยู่ที่ชั้นสองแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสองเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นชั้นหนึ่งที่เรายืน ประโยพาท่านผู้ชมนะจะดูตะกี้นะก็เป็นชั้นหนึ่งตอนนี้ประโยก็มาถึงชั้นสองแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปพาท่านผู้ชมมาจะขึ้นไปชั้นสามจ้ะ รวมรัดตัดตอนนะจ๊ะท่านผู้ชมก็จะพาท่านผู้ชมไปชั้นดาดฟ้านะจ๊ะ จะพาท่านผู้ชมไป เบิ่งวิวสวยๆข้างบนจ้ะท่านผู้ชม ไปดูวิวสวยๆข้างบนมุมสูงนะจ๊ะ มาแล้วจ้ะมาแล้ว มาถึงชั้นดาดฟ้านะจ๊ะมาแล้วจ้ะมาแล้วท่านผู้ชม มาถึงชั้นสูงสุดแล้วจ้ะ พาท่านผู้ชมมา ชมวิวสวยๆมาชมมุมสูง มาถึงชั้นสูงสุดนะจ๊ะคือชั้น ดาดฟ้านะจ๊ะท่านผู้ชมเป็นชั้นที่ วิวสวยมากจ้ะท่านผู้ชมชั้นนี้จะเป็นชั้นที่สูงสุดเนาะ ก็จะพาท่านผู้ชมนะจ๊ะมาชมวิวมุมสูงเนาะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะจ๊ะท่านผู้ชม แห่งวัดบ้านไร่นะจ๊ะอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะ ท่านผู้ชมท่านใดนะจ๊ะอยากจะมาเที่ยวเนาะบอกประโยบอกเลยว่า สวยงามมากจะสวยงามจริงๆเดี๋ยวประโยจะพาท่านผู้ชมดูวิวเนาะจ๊ะท่านผู้ชม ดูวิวด้านล่างเนาะ จะให้ท่านผู้ชมนะจ๊ะดูวิวด้านล่างเนาะซึ่ง วิหารช้างของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะจ๊ะก็จะล้อมรอบด้วยน้ำจ้ะท่านผู้ชม ล้อมรอบด้วยน้ำ ส่วนทางนั้นก็จะเป็นโบสถ์นะจ๊ะโบสถ์สองชั้นนะจ๊ะท่านผู้ชมโบสถ์หลวงพ่อคูณเป็นโบสถ์สองชั้นนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นพระธาตุนะจ๊ะท่านผู้ชม พระธาตุเรนูเป็นพระธาตุจำลองมาเนาะจ๊ะท่านผู้ชมแล้วก็มีพญานาคตัวใหญ่จ้ะ พญานาคตัวใหญ่อยู่ด้านล่างเนาะ เดี๋ยวประโยชน์จะพาท่านผู้ชมไปดูมุมอีกมุมนึงนะจ๊ะเป็นวิวสวยเนาะดูมุมด้านสูงอีกอีกด้านหนึ่งนะจ๊ะท่านผู้ชม จะล้อมรอบด้วยน้ำจะท่านผู้ชมจะล้อมรอบด้วยน้ำวิหารหลวงพ่อคูณนะจ๊ะที่ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาส่วนตรงนู้นจะเป็นลานจอดรถจ้ะท่านผู้ชมจะเป็นลานจอดรถเนาะ อันนี้ก็คือวิหารหลวงพ่อคูณเนาะประโยชน์จะพาท่านผู้ชมเนาะ ชมความสวยงามของบริเวณด้านนอกของวิหารช้างหลวงพ่อคูณนะจ๊ะท่านผู้ชม ฝั่งโน้นก็สวยฝั่งนี้ก็สวยแต่ประโยชน์จะเลือกเดินฝั่งนี้นะคะท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมนะจ๊ะชมความงามนะจ๊ะของวิหาร ด้านนอกนะจ๊ะ ด้านนอกของวิหารเนาะโอ้ประโยชน์เมื่อย <laughs> หอบเลยจ้ะท่านผู้ชมหอบเลย ขึ้นไปชั้นสูงสุด แล้วก็ลงไปชั้นใต้สุด แล้วก็มาชมความงามบริเวณด้านนอกนะจ๊ะของวิหารช้างของหลวงพ่อคูณนะจ๊ะท่านผู้ชม
องจ้ะหกสี่สองเจ็ดสี่สองจ้ะ
เพิ่งออกไปได้ได้แล้วบ่นี้
เล่นเด็ก
<laughs> ได้สี่สองแล้ว
ออกเมื่อวานได้วันนี้เลยเด็ก
อืมออกมาวันวันนี้ไม่มีเลย
เนาะ เพิ่งออกเมื่อวานมาได้ใหม่แล้ว
เยอะมันไม่ได้รักมา
สี่สี่สองแล้วดิ
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนครับ
เลขมันเป็นร้อยหน้ามันไม่ได้เรียงสิบหน้าเหมือนสมัยก่อน
เลข ไปแล้วหมดโอนหมดเลย
อ๋อเพิ่งออกไปเมื่อวานมาได้แล้วเนี่ย
จ้ะ
เขาได้ตัวไหนตะกี้เนี่ย
สี่สี่สอง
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 จ้า นั่นเด็ก
สี่สี่สองสี่สี่สองเพิ่งออกเมื่อวานได้แล้ว แสดงว่าเขาได้เลขเด็ดเลขดีเลขดัง สี่สี่สอง สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะประโยชน์ก็ขอลำลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ